สวัสดีครับ สมาชิกช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็นสามประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับยังมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับผมเลือกเอาเกมเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมิลวอลอันดับสิบห้าจะเปิดบ้านเจอกับเปรสตันนอร์ทเอนด์อันดับสิบสามครับมิลวอลเนี่ยมีสามสิบหกแต้มเกมล่าสุดทำได้ดีเกินคาดนะครับเปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน สองศูนย์ ครับตัวหลักมีสกอตมาโลนนะครับคู่หน้าเป็นเมสันเบนเน็ตเล่นกับเบดิกอัลโฟเดกองหน้าชาวดีอาร์คองโกครับฝั่งของทีมเยือนอย่างเปรสตันสามสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบริสตอลซิตี้มา สองสอง นะครับมีอลันบราวน์ครับคุมตรงกลางคู่หน้าเป็นเอมิลริสกองหน้าเดนมาร์กจะเล่นกับคาร์บรอนอาร์เชอร์นะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วปรากฏว่ามิลวอลเอาชนะไปกลับเลยครับด้วยสกอร์ สองหนึ่ง และ สองศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้มิลวอลเหนือกว่าเล็กน้อยดูไม่ยากเลยครับมิลวอลเนี่ยอันดับเป็นรองนะครับแต่ว่าเกมนี้ถูกยกให้เหนือกว่าเหตุผลเพราะว่าเกมที่แล้วซัดเวสต์บอมิดมาครับแถม head to head ก็ดีกว่าครับเกมแบบนี้เชียร์มิลวอลไปได้เลยครับผมมองว่าจะเปิดบ้านเบียดชนะได้เก็บสามแต้มนะครับดังนั้นคืนวันนี้คอนเฟิร์มครับไปที่มิลวอลครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยในทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยนะกูรูยูไนเต็ดนั่นเองนะครับวันนี้พาไปดูที่ฟุตบอลลีกของฝรั่งเศสค่ำคืนวันอังคารนะครับตีสามตรงเวลาประเทศไทยนะอันดับสิบเอ็ดโอลิมปิกลียงจะเปิดบ้านพบอันดับสามโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับลียงชนะสองเสมอสามจากห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะฟอร์มดีนะมาดูมาร์กเซยกันบ้างชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเหมือนกันฟอร์มดีกว่าลียงซะอีกแต่ว่า head to head พวกเขาเป็นรองลียงเล็กๆนะครับห้าเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยมาร์กเซยชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้ลียงไปสองเกมนั่นเองนะครับอ่ะดูตัวเล่นกันหน่อยนะครับลียงวันนี้ครับเตียโกเมนเดสฮุเซมบูอาแล้วก็มูซาเดมเบเล่นะส่วนมาร์กเซยวิลเลียมซาลิบาบูบากากามาราดิมิทรีพาเยตพวกนี้พร้อมทั้งหมดเช่นเดียวกันคู่นี้ลียงเล่นในบ้านบังคับชนะหนึ่งประตูเนี่ยแฟนๆเฮหนึ่งแขนสองประตูขึ้นไปเฮเต็มๆซึ่งก็นำดูแล้วฟอร์มหลังเนี่ยสูสีมากมาร์กเซยดีกว่าเล็กๆด้วยเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วน่าจะออกเสมอในโอกาสเสมอสูงมากๆหรือดีไม่ดีมาร์กเซยบุกเก็บสามแต้มด้วยซ้ำนะลียงไม่น่าจะยิงมาร์กเซยขาดเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เด็ดเจ๊ดำมองทีมเยือนนะครับโอลิมปิกมาร์กเซย ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและติดตามพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดในทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับกับทีเด็ดเจ๊ดำวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยที่หนึ่งคู่ที่เลือกมาเนี่ยเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้นะฮะในเวลาตีสามนะครับเราจะไปดูโบลิเวียครับทีมอันดับแปดครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางชิลีทีมอันดับเจ็ดโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางชิลีเอาชนะโบลิเวียหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับโบลิเวียในชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเละนะฮะแพ้เวเนซุเอลาสี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางชิลีเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้กับทางอาร์เจนตินามาสองประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับโบลิเวียในข้างหลังจะมีทางโคเซ่ซาเกรโดครับตรงกลางบรูโน่มิรันดาและหน้าเป้าจะเป็นทางมาเซโลโมเรโนครับส่วนทางชิลีข้างหลังจะมีทางการีเมเดลครับตรงกลางอเล็กซิสซานเชสปั้นเกมนะฮะหน้าเป้าก็จะเป็นทางเอดูอาโดวากาสครับก็ต้องบอกว่าโบลิเวียในบ้านไม่มีใครสงสัยอยู่แล้วนะฮะพวกเขามีภูมิประเทศที่ได้เปรียบสำหรับทุกทีมที่มาเยือนนะครับจะสูงกว่าระดับน้ำทะเลเยอะและทำให้คู่คู่แข่งเนี่ยหายใจลำบากนะครับห้าเกมหลังสุดเล่นในบ้านเนี่ยไม่มีแพ้ใครเลยนะครับเป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งนะฮะให้บราซิลอาร์เจนตินามาก็ลำบากครับแล้วก็ทางชิลีเนี่ยวันนี้มาแบบไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับเกมรับตัวหลักหายไปสามคนเพราะฉะนั้นน่าจะมีช่องให้ทางโบลิเวียได้เจาะพอสมควรเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับโบลิเวียเล่นในบ้านใครก็ได้ครับผมมองว่าโบลิเวียจะเปิดบ้านเอาชนะชิลีไปสบายๆสองประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลอะไรดีๆกันเนี่ยก็เชิญตรงนี้เลยนะฮะกูรูยูไนเต็ดรับรองว่ามีพวกเราสามประสานคอยอัปเดตข้อมูลดีๆให้คุณทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ